มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออมสินฉลองครบรอบ108ปีให้เงินขวัญถุงค่ะอั้นไว้ก่อนนะคะ แจกเงินเด็กแรกเกิด1เมษายน ธนาคารออมสินฉลองครบรอบปีที่108วันที่1เมษายน2564นะคะเปิดรับฝากสลากออมสินดิจิทัล1ปี ลุ้นรางวัลพิเศษรางวัลละ 10,000 บาทพร้อมเปิดตัวเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ให้ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 10.8% ต่อปีนะคะ พิเศษค่ะจองสิทธิ์ฝากเงินล่วงหน้า 25-26 มีนาคมครบ500 บาทรับกระปุกธนาคารออมสิน108 ปีฟรีค่ะ นายวิทยารัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนาคารออมสินนะคะเตรียมเฉลิมฉลองครบรอบการก่อตั้งธนาคารเป็นปีที่108ในวันที่1เมษายน 2564 นะคะพร้อมเปิดรับฝากสลากออมสินดิจิทัล1ปีฉลอง108ปีผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ระหว่างวันที่1ถึง15เมษายน 2564 วงเงิน 5,000 ล้านบาทค่ะ โดยเปิดรับฝากตั้งแต่200 บาทขึ้นไปสูงสุดรายละไม่เกิน10ล้านบาทนะคะพร้อมสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษจากการออกสลากเลขออมสิน งวดวันที่16เมษายน 2564 รางวัลละ 10,000 บาทจำนวน108รางวัลค่ะ อีกทั้งธนาคารนะคะยังเปิดรับฝากเงินประเภทเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษฉลอง108ปีให้ดอกเบี้ยในอัตราพิเศษแบบขั้นบันไดสูงสุด 10.8% ต่อปีนะคะ ระยะเวลาฝากเงิน108วันอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 1.08% ต่อปีกำหนดเงื่อนไขการเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ให้สิทธิ์รายละ1บัญชีโดยธนาคารจะเปิดให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์การฝากเงินผ่านทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th แล้วก็ช่องทาง LINE นะคะ ในวันที่ 25-26 มีนาคม 2564 รวม 2 วัน วันละ 1,500 ล้านบาท วงเงินรับฝากรวม 3,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับลูกค้าเงินฝากทุกประเภทนะคะยกเว้นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษฉลอง108 ปี ที่ฝากเงินตั้งแต่500 บาทขึ้นไปยังมีสิทธิ์ได้รับกระปุกออมสินที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระโอกาสพิเศษนี้อีกด้วยนะคะของมีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ธนาคารจึงเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าในวันที่ 25-26 มีนาคม 2564 เพื่อให้ลูกค้าฝากเงินจองสิทธิ์รับกระปุกออมสินได้ที่เว็บไซต์ และช่องทางไลน์นะคะโดยผู้ที่จองสิทธิ์สำเร็จจะได้รับ SMS นะคะ ให้ไปติดต่อรับกระปุกออมสินพร้อมฝากเงินณสาขาธนาคารออมสินตามรอบวันแล้วก็เวลาที่แจ้งความประสงค์ไว้ในการลงทะเบียนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ธนาคารได้มอบเงินขวัญถุงเป็นเงิน 500 บาทแก่เด็กที่เกิดในวันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ เพื่อเริ่มต้นปลูกฝังสร้างเสริมวินัยการออมตั้งแต่แรกเกิด โดยบิดาหรือว่ามารดาเด็กมีสัญชาติไทย นำสูติบัตรฉบับจริงพร้อมสำเนาบัตรประชาชนบิดาหรือว่ามารดาแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อบิดาหรือว่ามารดานะคะ มาแสดงที่สาขาธนาคารออมสินภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ